วันนี้อยู่พรุ่งนี้ตายอย่างไม่แน่วันนี้แย่พรุ่งนี้ดีเป็นไนวันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์ไม่แน่ไปทุกอย่างใสไม่เที่ยงอนิจจังคนโยมวันนี้เป็นวันสําคัญที่เป็นวันสําคัญเพราะเรายังหายใจอยู่หากไม่หายใจแล้ววันไหนไหนก็ไม่มีความหมายคนโยมมีโอกาสพูดก็จงพูดให้ดีมีโอกาสทำก็จงทำให้ดี พราะพวกนี้จะเป็นอย่างไรเราไม่รู้หรอกจงกินพอประมาณทำงานแค่พอดีชีวิตพอเพียงสเสบียงพอใช้แต่งกายพองามความสเร็จพอดูความรู้พอตัวความชั่วพอกันทีแล้วความดีพอสมควรนะใครดีก็คบไว้ใครไม่ดีก็จงตัดทิ้งอย่าลูกสวยมากสุดท้ายจะลำบากตัวเอง ่าไปโกรธคนที่เอาระไปพูดเสียหายเพียงเพราะอิจฉาริษยาแต่จงเมตตาเพราะเขาคือผู้ป่วยขาดความเจริญทางปัญญานั่นเองจะเอ็นดูใครดูให้ดีคุณโยจะดีกับใครก็ดูให้ดีจะให้ใจใครก็ดูให้ดีจะหวังดีกับใครก็ดูให้ดีจะช่วยเหลือใครก็จงดูให้ดีเราช่วยได้เท่าที่ตัวเราทำได้ที่เหลือคือกรรมเขาคุณโย ถ้ายัางฝืนเราเองนะที่จะเอาตัวไปไว้รอดนะถ้าพูดถึงชีวิตแล้วเนี่ยมันไม่มีใครช่วยกันได้คุณโยมเราต้องเดินด้วยตัวเองทุกปัญหาทุกอุปสรรคมีคนให้กำลังใจได้มีคนปรึกษาได้แต่ในที่สุดคนที่ลุกขึ้นและเดินไปเองนั่นคือตัวเราคนเราทุกวันนี้ชอบไปเยี่ยมเวลาป่วยชอบช่วยเวลาตายชอบใส่ร้ายเวลาเป็นชอบเห็นใจตอนเอาไปเผาและออกความเดียวม,มาเล่า ตอนเป็นผีนั่นเองบทเรียนชีวิตสอนกันไม่ได้เพราะกินข้าวแทนกันไม่ได้คนโยมต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะบางคนจ่ายเป็นเงินบางคนจ่ายเป็นเวลาบางคนจ่ายเป็นน้ำตาบางคนจ่ายทั้งสามอย่างคนโยมในบทเรียนเดียวกันดังนั้นรวยก็คนจนก็คนปะปนกันไปรวยก็ตายจนก็ตายตามวิธีรวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์ในชีวิต รวยก็ดีจนก็ดีอยู่ที่ใจคนเราจะจากเป็นหรือจากตายสุดท้ายก็ต้องจากคนโยุมจะรักมากหรือมาก,าการักสุดท้ายก็ต้องลาจะหึงหวงหรือว่าหวงนักสุดท้ายก็ต้องล้างลาคําว่าอานิจจาทุกคนเกิดมาแม้ไม่อยากก็ต้องเจออย่าไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นให้มากนักคนโยุมดีก็เรื่องของเขาไม่ดีก็เรื่องของเขาว่าแต่เรื่องของเราก็พอเอาให้มันดี นี่คือสิ่งสำคัญนะ